สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ช่องเสี่ยอาร์ม เจ โอ วัน นะครับผม วันนี้นะครับก็เราแวะกินข้าวกันนะครับผมรับประทานข้าวอร่อยไหม
สุดยอดแซ่บ
สุดยอดครับแซ่บนะครับพอไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลยเนาะทั้งวัน
เดิน
แต่ถามพี่เจนพี่เจนได้อะไรมาได้อะไรมากิน
ได้ อะไรวะ ผัดซีอิ๊ว
อาซีอิ๊ว
เรายังไม่หิวข้าวตอนนี้นะคะเราซื้อ
อ้าวจริงเหรอก็หิวข้าวกันทั้งรถ
พี่กินข้าวเหนียว
อ๋อกินข้าวเหนียวมาแล้ว
กินข้าวเหนียวเราก็ง่วงนอนดาแล้วก็อิ่มโพด
อิ่มโพดวันนี้มาเป็นภาษาโคราชเลย นี่แหละเอาธรรมชาติธรรมชาติ
ใช่ธรรมชาติลงโทษ
ธรรมชาติอะไร โอเค เดี๋ยวไปถามพี่ออยก่อนอยู่โน่นพี่ออยอยู่ในร้าน จริงๆไม่อิ่ม พี่ออย มีคนถามว่าพี่ออยคือใคร
ผมเหรอครับ
ครับ
ผมคนขับรถคนใหม่ของทีมงาน
<laughs> พี่ออยคือนักร้องไทรถแห่นะครับผมเจ้าของเพลง
ที่บอกที่แม่ไปขอ
ครับหนึ่งปีมีเพลงเดียว
หนึ่งเดือนแต่ว่าเราเน้นที่ยอดวิวครับ
เอ่อวิวเท่าไหร่แล้วสิบสองล้านวิวแล้วเนาะจะสิบสามแล้ว
สิบจะสิบสามแล้วครับตอนนี้
อุ๊น้องอิงชอบบอกว่าฟังเพลงนี้บ่อยร้องร้องได้ด้วยอ่า
อ่า
ใช่ร้องได้ด้วยที่ผมส่งคลิปให้ดูไงแต่ท่านผู้ชมน่าจะยังไม่เห็น
อ่า ครับ
อ่า
ยังไม่ได้ลงเลย
ใช่นี่ครับนี่เจ้าของผลงานเพลงสุวรรณไม่ไปขอครับนี่
ฝากด้วยนะครับ ครับ
อ่า
ร้านอาหารข้าวขาหมูไม่ใช่ฝากเพลงฝากเพลง
<laughs> ฝากเพลง
ที่บอกให้แม่ไปขอนะครับฝากด้วยนะครับ
ครับผม นี่ครับ ข้าวขาหมูก็มีก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับ นี่ครับผม
ขาหมูมันเยอะ ถ้าผมมาเยอะเอาไข่ด้วยไข่ไม่แล้ว
นู่น ทีมงานก็อยู่ตรงโน้นกันนะครับพักผ่อนนะครับก่อนที่จะเดินทางต่อนะครับนี่ ก็อยู่ที่ปั๊มปตทเลยมหาชัยมานะครับผมก็ถ้า พี่น้องเจอก็ทักทายกันนะครับเพราะว่ากำลังจะเดินทางไปที่เกาะพะงันเนาะอืมก็จะลงไปนอนใกล้ๆอยู่ท่าเรือ นะครับแล้วก็ตื่นมาประมาณสักสิบโมงสิบเอ็ดโมงครับก็จะได้เอารถขึ้นเรือนะครับขึ้นไปอีกฝั่งนะครับไม่ใช่อีกฝั่งไปเกาะพะงันอ่าระยะทางประมาณสองชั่วโมงนะถึงก็ประมาณบ่ายๆเนาะเดี๋ยวจะได้ถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่า อ่าอันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปการเดินทางนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะตลอดคลิปนะครับผมก็วันนี้น่าจะลงไปสักสามคลิปนะครับผม แล้วก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับแล้วก็พรุ่งนี้น่าจะขึ้นเรืออีกน่าติดตามนะพรุ่งนี้ก็น่าติดตามนะครับก็ฝากพี่น้องนะครับ อ่ากดติดตามพวกผมด้วยนะอ่า เดี๋ยวก็สักพักนะครับกินข้าวเสร็จก็จะได้เดินทางต่อกันแล้วนะครับผม อ่าพอดีมีคนคอมเมนต์ถามมานะครับว่าแบบว่า
อันนี้คือ ครับ
พี่เจรู้สึกยังไงเพราะว่าวันที่สามสิบเอ็ดนี้จะได้ไปเจอน้องอุ๋งอิ๋ง พอดี เอฟ ซี แม่แม่พ่อพ่อถามมานะครับ แต่ว่าแบบเคยเจอกันไหม ปกติ
ยังยังไม่เคยเจอ
ยังไม่เคยเนาะ แล้วเวลาไปเล่นแสดงก็ยัง
ยังไม่เคยเจอ ยังค่ะ แต่ว่าเคยไปแบบว่า หน้าห้านแต่ว่ายังไม่เคยเจอน้องอิง
อ๋อตอนไปนะ
เคยเจอตั้งแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่ หน้าตอน พูดได้ไหมวะไม่พูดดีกว่า
ก้อยเหรอ
ไม่ ไม่แน่ใจอาจจะเป็นพี่แอนหรือเปล่า
อ๋อโอ้นานแล้ว
อืม นานแล้ว
นานแล้วนาน
นานมากเลยนะคะ เคยอยู่หน้าห้านอยู่
อ๋ออยู่นะฮานไปกินอะไรสุดเย็น
ฮะ ไม่ไม่กิน
<laughs>
ไม่กล้ากิน
อ๋อ
กินกินอ่า ยอดข้าวนะคะ
อ๋อแล้วรู้สึกยังไง
<laughs>
คิดว่าแบบ
ก็พอบอสอาร์มบอกนะคะ ก็ตอนแรกก็ไม่เชื่อ ไม่
พี่บอลไปไหน
ไม่คิดว่าน้องน้องจะรู้จักพวกเราแล้วก็แบบว่าติดตามผลงานพวกเราอยากจะบอกว่าพวกเราไทรถแห่ก็ติดตามผลงานน้องอยู่เหมือนกันนะคะ
อ่า
ก็
เก่งเนาะอายุแค่นี้
รู้สึก เก่งมาก
อ่าอายุสิบแปด
แล้วแบบรู้สึกดีใจค่ะ ที่แบบว่าจะได้ไปไปเจอน้องครั้งแรกค่ะ
อ่า ครับ
ก็ตื่นเต้นค่ะ
อ่า ก็รอชมเนาะไว้ให้พูด
ครับ
ให้ให้รอชมนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอบอสโจ นะครับบอกอีกทีนะอ่า โอเคให้เดี๋ยวให้พี่เจนกินข้าวรับประทานอาหาร เอ่อส่วนพี่เทียน
สวัสดีครับ
เป็นไงครับรู้สึกไงได้ไปเกาะพะงัน <laughs> ไปทำซาวหนึ่งพันกิโล
โอ้ไกลเกิน
<laughs> นี่ว่าจะไปต่างประเทศอีกนะนี่
นี่นั่งทั้งวันแล้วนี่ฮะ
ว่าจะไปต่างประเทศนะนี่
ไปประเทศอะไร
ประเทศกัมพูชา
จะบอกแล้วนั่งรถไป
<laughs> นั่งรถไป
โอ้
อยากเล่นครับอยากเล่น เนี่ยผู้จัดการครับสวัสดีครับผู้จัดการนั่นนั่น อะไรเมื่อกี้อะไรหนาวบ่
เมื่อกี้อ้วกครับแม่
น้ำแข็งออกน้ำแข็งเนาะ
หนาวควันออกปากครับ
เออ ควันออกปากเนาะเออ
แหมหนาว
เดี๋ยวจะได้เดินทางแล้วนะครับเฮียชา เป็นไงครับวันนี้การขับรถ เราเปลี่ยนยางไปเกือบสองชั่วโมงเนาะ
ใช่ครับ
เออเปลี่ยนยางเกือบสองชั่วโมงเลย
คิดว่าน่าจะถึงประมาณ
แล้วก็
ตีสี่
ถึงตีสี่วันนี้คิดว่าทำเวลาได้ไหมน่าจะยาวเลย
เดี๋ยวดูก่อนครับคำนวณก่อน
คำนวณก่อนนะ
น่าจะได้ประมาณตีสามครึ่งครับ
ตีสามครึ่งเนาะ
เพราะเส้นนั้นทางจะโล่ง
อ่าก็ อ่าก่อนนี้ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วนะทุ่มทุ่มหนึ่ง
ทุ่มทุ่มสิบแปดครับ
ทุ่มสิบแปดเนาะอ่าโอเคก็ไปเรื่อยๆเดี๋ยว นี่ครับเดี๋ยวก็จะแวะ เดี๋ยวจะแวะนู่นอีกทีนู่นแล้วชุมพงชุมพรมันเติมน้ำมงน้ำมันอีกเนาะ
ใช่
เออน้ำมันก็เติมมาเต็มถังก็จะหมดแล้วนะครับผม อืมนี่จอยของเราก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่
ได้
อืม เอาเอาเอา
ครับผม
<laughs> โอเค
รอยไหม้
รอยมา
รอยไหม้
เออ
ลอยจังหู้
ผลงานพี่เจนก็เพลงก็เป็นเพลงอ่าถึงเอ่อถึงว่าแม่น้องอ่าสิบเจ็ดล้านแล้วก็ของพี่ออยเป็นสวยแม่ไปขอ
ครับผม
แล้วก็พี่เจนก็มีอีกหลายผลงานเพลงแต่พี่ออย อ่าสิบปีหนึ่งเพลงนะครับพี่ออย
ครับผมยี่สิบปี
เข้าตายพอดี
<laughs>
ของผมสิบห้าล้านครับ
เอออะไร
ถึงยอดวิวเหรอครับ
เอ่อ
น่าช้า
ผู้สาว
โอ้ช้า
ผู้สาวเหรอ
ส่งมาแล้วอ่ะ
เออโอเคเดี๋ยวจะได้ขึ้นรถไปแล้ว เดี๋ยว นี่ครับ จัดออก
กินให้แล้วก็ได้
ก็เดินทางกี่ชั่วโมงนะครับพี่ชา สิบชั่วโมง
เกือบสิบ
อันนี้อ่าประมาณเก้าชั่วโมง
เหลือเท่าไหร่ อืม
ยี่สิบนาทีครับ
ยี่สิบนาที
ไปถึงไฟแดง
ไปถึงไหนนะ
อ่า
เอาเงียบ
แยกจอหอ
<laughs> เราเดินทางมาแล้วสี่ชั่วโมง แต่โหรถติดบ้างอะไรมั่งเนาะ เออแล้วก็ทำเปลี่ยนยางอีกนะครับแล้วก็ส่วนรถนักดนตรีก็กำลังตามมา
หรือเขาอยู่ข้างหน้า
นักดนตรีอยู่ข้างหลังเรา
อยู่ข้างหลัง
หรอ
<laughs> ทีดีน่าจะจอดบ่อย
ปาดเขาแวะเขาแวะเปลี่ยนยางก็เองนะเนี่ย
<laughs> น่าจะจอดบ่อย เกณฑ์น่าจะอยู่ปตทฝั่งมหาชัยเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละอยู่เรียดเดียวกันนี่แหละ
นี่ง่ายเก้าชั่วโมง
เก็บให้ผมกินรอบเด็กก็ได้กันนะแต่มากินตอนนี้
ยี่สิบนาทีครับพอไปถึงท่าเรือก็จะไปนอนพักก่อนแล้วก็จะข้ามไปมาลีพรุ่งนี้ครับ
อ่า ข้ามไปมาเลย โอ้
ร้านไปมาเลได้สิ
ไปอินเดียเลย
มาแล้ว
ไปอินเดียเลย เออจะพาพี่ชาไปปล่อยที่อินเดียนะครับก็ฝากพี่น้องติดตามด้วยนะครับ
ฝากดูแลพี่ชาด้วยนะครับใครพบเจอ
นะครับ อ่าอินเดีย
แล้วใครจะขับรถกลับที่นี่
ก็เรือเรือมาขนส่งนะไหบอลครับกับ
อ่า
ไหต้านั่งเป็นหมู่
โอ้โห พี่ว่าพี่ว่ายน้ำข้ามฝั่งดีกว่าว่ะบอลครับ
เอาพี่นั่งเครื่องไหม
ครับน้องต้ามาแล้วนะครับผม
เครื่องเรือเหรอ
จะได้เดินทางต่อเรียบร้อยแล้ว
Let's go
ไปครับเฮียชา
เล่นยอง
เพื่อความปลอดภัยครับต้องคาดเข็มขัดนะครับ
นิรภัย
เนี่ย
ตอนไม่ถ่ายก็ไม่ไม่ได้ขัดหรอก
ใช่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 
<laughs> ก็โอเคครับเดี๋ยวออกเดินทางได้นะครับผมก็ฝากพี่น้องนะครับ ส่งกำลังใจนะครับหรือว่าใครอยู่ที่เกาะพะงันหรือว่าอยู่ใกล้เคียงนะครับก็เข้ามาหากันได้เนาะอืมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมเป็นแบบเรียลไทม์ โอเคครับสวัสดีครับ